มันมีคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยถ้าพูดออกไปแล้วเดี๋ยวจะหาว่าผมมารังแกพลเอกประยุทธ์อีกคลิปนี้สิบสี่ปีกว่าที่แล้วพลเอกประยุทธ์ตอนนั้นเป็นผู้บัญชาการทหารบกคุณวาสนาถามว่ามีความข้องใจกันมากว่าทำไมยุทธการของทหารไม่ใช้แนวรุกบ้างใช้แต่แนวรับพลเอกประยุทธ์ท่านบอกว่ารุกยังไงล่ะรุกคืออะไรวาสนาตอบว่ารุกคือหมายถึงเป็นฝ่ายบุกบ้างพลเอกประยุทธ์ท่านก็บอกว่ารุกคือไปไหนล่ะออกนอกประเทศแล้วตอนนี้เราอยู่ชิดชายแดนอยู่แล้วไงวันนี้ข้อเท็จจริงมาแล้วว่าถ้าเราอยู่ชิดชายแดนอยู่แล้วแม่ทัพภาคสองคงไม่ยึดคืนมาตั้งสิบเอ็ดจุดแสดงว่าเราไม่เคยอยู่ชิดชายแดนเลยที่ผมเอาคลิปนี้ออกมาดูเนี่ยก็เห็นจุดยืนของพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่สมัยเป็นผู้บัญชาการทหารบกวันนี้กองทัพภาคสองท่านแม่ทัพกุ้งท่านพิสูจน์เห็นด้วยแล้วว่ารบแล้วรบจริงและได้ดินแดนกลับมาจริงด้วยสิบเอ็ดจุดกองทัพเรือกองทัพอากาศเขาก็ช่วยประชาชนทั้งประเทศไม่ว่าอยู่ที่ไหนเขาส่งทั้งแรงกายแรงใจเสบียงทรัพยากรไปช่วยทัพภาคสองกับทหารแนวหน้ากันหมดมีแต่กองทัพภาคหนึ่งกับเด็กในคาถาของท่านที่เล่นปาหีไปแสดงท่าทีขึงขังด้วยการกั้นรั้วลวดหนามขึงแสลนในจุดที่อยู่ห่างจากหมุดเขตประเทศไทยไปอีกครึ่งกิโลเมตรครับคือในยุคดิจิทัลเนี่ยท่านผู้ชมครับคนเราจะพูดอะไรก็ตามเนี่ยยิ่งอยู่ในตำแหน่งที่มีอำนาจปิดตัวตนที่แท้จริงไม่ได้หรอกผ่านมาระยะหนึ่งเราสามารถเรียกเรื่องราวเก่าๆมาดูได้เราจะเห็นข้อเท็จจริงยุคนั้นที่เขาพูดกับยุคนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นให้พวกเราได้เห็นกัน